สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ รถอะไรเนาะวิ่งผ่านไปเนี่ย สองรอบแล้วนะคะ วิ่งผ่านมาแล้วก็วิ่งผ่านไปนะคะ ไม่รู้ว่ารถอะไร แต่รู้สึกว่าจะเป็นตา อ่าข้าราชการเนาะ ยกข้างๆเพิ่นน่ะนะเพิ่นจะประทับตาไว้เนาะ แต่แม่ก็เบิ่งบ่ออกดอกว่าคือหน่วยงานอีหยังนะคะ หน่วยงานอะไรก็ไม่รู้เนาะเพิ่นก็วิ่งมาแล้วก็ไปจอดไปเลี้ยวตรงหูสะพานโน้นนะ เลี้ยวตรงหูสะพานโน้นแล้วเพิ่นก็วิ่งกลับมาทางนี้อีกนะคะ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่นจอดอยู่ไสบ่หั้นนะเพิ่นไปจอดอยู่ว่างใดหั้นนะ หึ เพิ่นไม่ได้จอดเลยเหรอ อ๋อเพิ่นบ่จอดจ้ะเพิ่นวิ่งไปนู่น เพิ่นวิ่งไป ไม่จอดเลยเหรอ วิ่งไปไสล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเห็นว่ากรมศิลป์เนาะ
ไม่
จะไม่ยังวันนี้มาส่งยังกัน
เพิ่นเพิ่นคือบ่จอดเหรอ
มาส่งกันยัง
ว่าพี่อ๋อ เพิ่นไปบ่ได้จอดเด้ เพิ่นผ่านไปแล้วก็เลี้ยวกลับเพิ่นคือบ่ได้จอดรถเลย
ไม่จอดก็ไม่เป็น
เพิ่นมาเที่ยวบ่
อาจจะมาเลาะเล่นนะครับเนาะ
แล้วเพิ่นไปทางใดเพิ่นตรงไปพุ่นเลยบ่
ตรงเข้าไปพุ่นครับ
ตรงไปเลยแต่ไม่จอดนะในบ้านก็ไม่ได้จอดเนาะ
ไป
อ๋อ
อ่ะ ก็รายงานสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เพิ่นแค่วิ่งผ่านมา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปป้า ไปหาหน่อไม้ไร่อยู่ไสนี่คือได้หลายคักแท้พุ่นนะ พี่น้องเอ้ยยายยายคำสายไปหาหน่อไม้ปู้มีแต่ดวงใหญ่ๆมันยาวมันออกแต่โดนนั่นนี่ยายเจ้าคือบ่ไปแต่เหิงพุ่นน่ะ
ไม่รู้
จนมันอันนี้แล้วเนาะจนมันออกสูงหมดแล้วนี่
ทำในฝันก็ไม่ได้ไปหาหรอก
บ่
ไปหาตามความฝัน
ฝันว่าได้ไปหาหน่อไม้ก็เลยไปหาหน่อไม้บ่ยายป้า เจ้านี่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยว
ดูดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อไม้
ได้ทั้งฟักด้วยนี่
อืม
ฟักก็ไหลมาค้างอยู่ที่กอหน่อไม้ ท่านบอก
แกงเลยยาย
อืม
แกงพาโพะโพะอืมเนี่ย
ต้มเอาพอดีก่อน
อุ้ยหน่อไม้ไร่หาออกไม้นี่แกงแซ่บแต่เด้อ
ไอติมเย็นๆ
แกงเนี่ย
เอาตัง
เนี่ย หืมมันจนออกสูงขนาดนี้เลยพี่น้อง
เออ
มันออกสูงแล้ว แกงใส่ผักสังแงะโอ้ยได้หอยมาหอยพุ่นนะพี่น้อง
อ้าวทำไมดิดิ
ได้หอยมาหอยพุ่นนะ ได้มาหอยพร้อม ฝนตก เริ่มออกหลายแล้วล่ะหน่อไม้เฮาก็ได้ อีกจักหน่อยก็ออกอยู่เทิงเขาแต่ตอนนี้มันยังบ่ทันออกดอกอยู่เทิงเขา บ่าวโพ ลาดตระเวน บ่าวโพเขาก็จะขับรถนะจ๊ะ
เขียนตัวหนังสือใส่ก็ยังเขียนบ่เป็น
นี่ก็รถตู้รถตู้อะไรเนาะ วิ่งผ่าน
รถตุ๊กๆมา
วิ่งผ่าน
นี่ไงกรมอุตุใกล้จะมา
<laughs>
ที่ไอติมเย็นๆนะ
มืดมาแล้วใช่ไหมโกบุตุ
เนี่ย
กรมอุตุ
ก็คงจะผ่านไปแล้วนะคะพายุ
อันต่อไปนี่บอกเองสีงามเนาะ
พายุผ่านไปแล้วก็จะเหลือ
พายุคือบอกพัดลอยบอกว่า
แต่ความ
น้องบอกว่ามันพัดไปเนาะให้เขามาตั้งใหม่
เออ หอบไปเบิดเนาะ
บอกว่าทำไมมันบอกว่าโอ้มันพัดลมหมดหรอก็ไม่มีใครกล้ามาจับเอง
พัดตึงแล้วหลอดตกลงคลองหมด
ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้แล้วจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่มาช่วยแม่ดานะคะ
หายไปไหนครับพี่เลี้ยง
ขอบคุณจริงๆ กดไลค์แล้ว
ว่าเออร์ลี่เดียว
รถ
นะจ๊ะ
นะ
มาจาก
รถอีหยังวิ่งละหมอนมก็คือเร็วแต่เนาะรถอีหยังวิ่งเนาะ
ข่าวเขาออกไปแล้วว่ายูทูบเบอร์ คุณ ชัยยานินนะครับเขาขายน้ำแข็ง
ไปแล้วล่ะตีมก็ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว นี่นี่แม่โจ้แม่โจ้
ฮะ
อ่านนี่อ่านนี่ให้อ่าน
แม่โจ้กำลังทำคลิปอยู่
ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่ถึง อ๋อ
มันก็อย่างนั้นแหละ
เนาะ
มันก็พูดเรื่อยเปื่อย
เออ เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ฝนจะมาอีกแล้วเอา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 แมงอีหยังมันมาตอมเลยนี่เอาเอาเอาแม่พึ่ง อุ้ยแม่พึ่งก็มาตอมได้พี่น้องพนาพนาพนา เออแม่พึ่งนะนี่ ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนจะมา อืมค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นร่องน้ำกันไปเนาะเวลาฝนตกมาน้ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมนะคะ น้ำมันจะท่วมน้ำมันจะไหลเซาะดินเนาะอืม ตอนนี้น้ำมันก็หน้าฝนเนาะหน้าฝนจักสิเว้าจังใดเนาะมันก็ต้องมีน้ำมีหยังเซาะตลอดเวลานะคะ ดู โอ้ยก่อนน้ำไม้อยู่หันคือสิออกหลายล่ะ คือสิออกคักเห็นบ่ยายกับสายเพิ่นไปหามาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ได้เต็มกระตามีแต่หนอใหญ่ๆเพิ่นฝันว่ะ เพิ่นฝันได้ไปหาหน่อไม้เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ว่าซั่นโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดอันฝันซื่อๆนอนว่าฝันได้ไปหาหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้อีหลีนะคนเฮานี่เนาะ
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
ป้าโธ่
ต่างคน
มาแปลกอยู่เด้
ช่วงนั้นน่าสนใจครับรถทัวร์มาที่
ฝัน ฝันว่าไปหาหน่อไม้ค่ะสั่น
ลงมาที่
ฝันได้ไปหาหน่อไม้ตื่นมื้อเช้ามาเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ว่าซะ
ฟ้ามัวดินคันหนึ่งก็อยู่ประมาณสักสี่สิบคันนะครับประมาณว่าสิบคัน
โดม
คนเท่าไหร่ครับโอ้โหสมัยก่อน
เมื่อกี้มีมีรถนะ มีรถอ่าตาอ่าอีหยังเกาะของข้าราชการนี่แหละ จักหน่วยงานอีหยังดอกเพิ่นก็วิ่งมาเพิ่นก็มาน่ะมาเลี้ยวอยู่ในสะพานน่ะ มาฮอดนี่เพิ่นก็เลี้ยวตรงสะพานน่ะก็เลี้ยวกลับไปพี่น้อง กลับไปแล้วก็ตรงไปเลยนะเพิ่นก็บ่จอดอยู่ไสเด้ เพิ่นก็ตรงไปอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้จอดดอก เพิ่นบ่ได้จอดให้เฮา อันนี้ดอกแล้วก็เพิ่นบ่ได้ลงมาถามอีหยังแค่ว่าเพิ่นก็วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะผู้คนก็เห็นแบบว่าเออยูทูบเบอร์ก็เห็นว่าเอ้ารถอะไรหยังคือรถอ่าหน่วยงาน
ก็ไม่ทัน
อีหยังสักอย่างนี่นะเพิ่นก็พากันอันนี้เนาะเออพากันมาถ่ายเบิ่งนะเพราะว่า หนึ่งเฮาต้องสังเกตการเบิ่งว่ามีรถอีหยังมาแน่อ้าพี่น้องฝนตกแล้วเด้อพุ่นน่ะฝนลงเม็ดมาอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ยฝนลงเม็ดมาอีกแล้วเด้อจ้า
เสื้อผ้าของก็ไม่แห้ง
อื้อหือ
ตากมาสามวันแล้วครับ สามวันสาม
ฝนฝนลงเม็ดมาแล้วนะคะนะ
รถวีออสเก็บไว้ดีครับเดี๋ยวจะจมใต้
พี่น้องเบิ่ง
พื้นดิน
หืมสวยงามมากเลยนะเมฆตั้งเขามามันก็ตกเลยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มันบอกเป็นไปไม่ได้